วุ่นวายจริงๆวันนี้นะครับรถออกเยอะมากนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวพัทยากันนะครับ เพราะว่ามีลูกค้า VIP ของผมเนี่ย เขา ซื้อรถ จากทางร้านอีก2คันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า เฮียท่านนี้เนี่ยเขาไม่ประสงค์ออกนามนะครับ เขาซื้อเยอะซื้อบ่อยซื้อกับผมอุดหนุนมาเรื่อยๆในระยะเวลา 2-3 ปีนะครับ วันนี้ จัดส่ง Audi TT ให้แก 1 คัน แล้วก็จะมี W124 นะครับคันที่เป็นเบาะช็อกโกแลตนะครับอีก1คัน เดี๋ยวผมจะไปกับน้องอุ้มและพี่เบนซ์นะครับ ตอนนี้น้องอุ้มกำลังเอาขึ้นรถสไลด์กันอยู่นะครับ แม่จริงๆคันนี้นะครับ ออกไปตั้งนานแล้วนะครับ มีลูกค้าประจำอีกท่านหนึ่งท่านจองเอาไว้แต่ว่าก็ยังไม่ได้มาเอานะครับ เลยต้องให้เฮียท่านนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าระยะเวลาที่จองไปก็ประมาณ2เดือนแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ลูกชายอ่ะ รักเลยนะคันนี้ใช้มันจนผูกพันเลยอ่ะ อย่าดื้ออย่าซนนะลูก นี่สภาพไปเห็นสดๆนะครับสวยงามแน่นอนนะครับเจ้า Audi TT Mark 1 นะครับ อิจฉาเฮียเลยได้ใช้คันนี้ขับริมชายหาด อยากได้รถตอนไหนขอให้บอกครับเพราะว่า Mega Moto นะครับเรามีรถสไลด์เป็นของตัวเองนะครับ ซื้อไว้เพื่อสไลด์ส่งลูกค้านะครับ24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องห่วงครับจะอยู่ใกล้หรือไกลจะอยู่เหนือหรือใต้จะอยู่ภาคไหนก็แล้วแต่ นะครับ พร้อมออกไปส่งทันทีนะครับ รถสไลด์ทีมงานมืออาชีพของเรานะครับก็น้องอุ้มนี่แหละครับทำเกี่ยวกับขนส่งไม่ว่าจะบิ๊กไบค์หรือรถยนต์เนี่ยแบบนี้มา10 ปีแล้วนะครับ ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ลูกค้า VIP ท่านนี้ก็พาเรามาเลี้ยงข้าวขอบคุณเฮียมากนะครับ
อิ่มหนำสำราญกันเลย
ใช่แต่ไม่สามารถออกชื่อได้นะ
อ่ะฮะ
เพราะว่าแก exclusive นิดนึง exclusive นี่ไม่ใช่เรื่องอื่นเลยนะเดี๋ยวมีปัญหาครอบครัวนะครับ
มา
ได้รถกลับไปด้วยนะผมบอกคุณผู้ชมเลยนะนี่ อันนี้คือ 124 ที่ส่งนะ
ที่จะมาส่งมอบ
Audi อยู่ข้างหลังนะ ผมได้ Prado คันข้างหน้ากลับไปด้วย นะครับแล้วก็ยังมีอีก2คัน นี่กำลังวิ่งไปดู ที่เฮียแกเก็บรถไว้นะ เห็นไหม ได้ Prado
มีเกียร์ Prado ไปแอบเปิดดูของดูในรถแล้วแหละ กลิ่นหอมหนังมากเลยอ่ะภายในสวยกริบเลยือ่ะ
ใช่ค อต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ คือรถเนี่ย หลายๆคันลูกค้าประจำเนี่ยเวลาซื้อเขาก็จะใครใช้คันไหนเบื่อ ก็จะแลกเปลี่ยน turn กับทางร้านได้
ใช่
โดยใช้สิทธิ์
ลูกค้าเก่า
ลูกค้าประจำ
ใช่
ลูกค้าเก่า Prado คันนี้คือออกจากที่ร้านนะ สวยเลยผมบอกเลย
โอ้โหสวยมาก
คันนี้ผมติดใจมากและเฮียแกซื้อไปกี่ปีวะ2 ปีไหม
ราวๆนั้นแหละประมาณนั้น
ใช่นะครับ
แล้วที่จอดรถเฮียต้องบอกเลยนะว่าผมเคยได้เห็นที่จอดของเฮีย จอดในร่มหมดเลย ก็ถึงบอกว่า Prado กลิ่นถึงยังหอมมากเพราะว่าการที่รถได้อยู่ในร่มเนี่ยมันจะทำให้พวกกลิ่นหนังอะไรพวกนี้มันหอมอ่ะ
ใช่แกดูแลรักษารถดีมากนะครับ
ดีมาก ใช่
โอ้โห ได้กลับอีกนะครับก็เหมือนไปปล้นพี่ปอวันนั้นแหละประมาณนั้นแหละนะครับ
สูสีกัน
วันนี้ก็มาเองพอดีถือโอกาสมาเยี่ยมเฮียแกด้วย
ใช่
นะครับ คือเขาไม่บอกชื่อเราตั้งชื่อให้เฮียกันเลยได้ไหม
อ่ะ
เฮียอาแล้วกันนะมาหาเฮี
nickname อ่ะ nickname มาตั้ง nickname มา
ยอา
อ่า
โอเค
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้นั่งคุยกับแกเล่นๆอ่ะ แกเคยซื้อเบนซ์ W220 เราไปด้วยอีกคันหนึ่ง
ใช่
สีน้ำเงิน
ใช่
แกบอกแกเพิ่งกลับมาจากมาเลโดยการขับเบนซ์ S-Class ที่สกาลาแล้ววะเนี่ย
แกซื้อ
ไปเที่ยวมาเลมา
ถ้าใครได้ดู220คันเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วนะสีน้ำเงินนะเป็น S280 ป่ะ
ใช่
คันนั้นเนี่ยเฮียไปกลับมาเลยเขาไปถึงสิงคโปร์แล้วด้วย
ใช่
นะครับขับไปกลับผมเลยนั่งทานข้าวกับเฮียเมื่อกี้ถามเฮียอาว่า เฮียแล้วรถมันงอแงบ้างไหมไม่มีนะเฮียก๊อฟ
ไม่
ไม่มีงอแงเลย
เขาบอกเฮียเขาบอกว่าเมียงองแงกว่ารถ
เมียงอแงกว่ารถโอ้โห เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
รถไม่งอแงเลย
มันเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะ ที่ผมว่าแบบได้ขับรถแบบคู่ใจแบบเนี้ย
เที่ยวต่างประเทศเนอะ
ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ
ใช่
อ่ะ
ก็เวลาเรารีวิวเดินทางไกลได้นะไม่นานความไม่ไหนเฮียเล่นเดินทางข้ามประเทศเลย
ข้ามประเทศเลยโอ้โหใจหายว่า
โหดจัด โหดจัดอันนี้
ก็ถือว่ารถเราก็มั่นใจในคุณภาพ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าวันนี้จะได้อะไรกลับมาอีก แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเอารถ ส่งให้เฮียก่อนสองคันให้เรียบร้อยก่อน
มอบให้เรียบร้อยก่อน
ตอนนี้กำลังเอา Audi ลงก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมบอกคุณผู้ชมมาแล้วใช่ไหมครับ ว่าผมได้ Prado มา1คันแล้วนะ ได้มาอีก1คันครับ นี่คือ E34 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เฮียเขาจอดที่ร่มตลอดนี่เมื่อกี้เพิ่งขับออกมานะ ดูดิเบาะผ้า สภาพสดๆที่ผมถ่ายคุณผู้ชมเห็นกันนะครับ ที่ได้รถมา สวยงามแน่นอน เห็นไหมฮะ Prado แล้วหนึ่ง E34 แล้วหนึ่ง เดี๋ยวยังมีคันหนึ่งครับ ได้มาทั้งหมด3คัน เดี๋ยวเอา Audi ลงก่อน ไปซะแล้วลูกรัก อันนี้เดี๋ยวไปเอาอีกคันหนึ่งขึ้น คัน E34 นี่คือขับไปหรือว่าอุ้ม
E34 ขับ Prado เดี๋ยวขับกลับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี124เอากลับคันนี้
เนี่ยนี่124กลับ เอา124มาส่ง แล้วก็ได้124กลับไปอีกคันหนึ่ง3คันนะ124 E34 Prado นะครับ เดี๋ยวรอชม ดูรถเฮียแต่ละคันนะครับ อันนี้คันที่เรามาส่งนะ เมื่อกี้ คันนี้เป็น Estate Van F11 เป็น Estate Van 430 คันนี้พิเศษเลย อยากได้มาก เดี๋ยวจีบเฮียก่อน W211 พวงมาลัยซ้าย มีซันรูฟเกียร์ธรรมดาหาโคตรยาก โอ้โห สุดยอดอ่ะเฮีย ผมไม่เป็นไร ผมไม่ถ่ายให้เห็นหน้าเฮียครับ เฮียคันนี้ขายผมไหมอ่ะ <laughs> โห ควงซ้าย ภายในดำ เฮียแกเก็บของไว้เยอะครับ ผมบอกผมเจอลูกค้าประจำอย่างนี้เนี่ย เก็บของไว้เยอะแบบนี้เนี่ยเพียบนะครับ ผมบอกเลยนี่แค่ส่วนหนึ่งนะ ยังมีอีกนะ ยังมีอีก รถเฮียแต่ละคัน เห็นไหมฮะ แกจอดรักษาไว้ในที่ร่มอย่างดีนะครับ ผมพยายามถ่ายไม่ติดหน้าแกนะ เฮียแกซ่อนไว้เยอะนะครับ นี่คือ Prado ที่เราจะเอากลับนะครับ เห็นไหมฮะ สวยงาม เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะครับ อุ้ย มี E38 E38 หมกไว้อีกคันหนึ่ง อุ้ยสภาพแจ่มอะ โอ้โห โอ้โห อุ้ยไม่ธรรมดาเลยสภาพโคตรสวยเลย มีมูนรูฟด้วย
บอกว่าสวยคันนี้
สีเขียว เฮ้ย
ลงรถมาที่บอกว่าสวยเลยคันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะคุยกับเฮียยาวๆก่อนใจเย็นก่อน
บอกว่าสวยเลย
แต่ละคันจอดไว้ในที่ร่มนะครับสบายใจได้แต่ไม่รู้ว่าเฮียแกจะอ้าวนี่คันนี้ซื้อมาจากผม นี่เลย Beetle นะครับ ครบปีพอดีวันนี้ซื้อมาครบปีพอดีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกมีอะไรอีก เอาเก็บครับเข้าโรงจอดรถของเฮียนะครับ ขอบพระคุณเฮียอามากๆนะครับ นี่
ของเจ๊แม็ก
พี่เบนซ์จะล่อคันนี้นะครับ
นี่อันนี้ของพี่เอง
เฮียจะขายหรือเปล่า แม่ แต่ละคัน ดูดิ ตัว Estate ตัวแวนนี่ผมอยากได้มากนะครับ คือเจอคันไหนก็กิเลสหมดเลยดู Lexus ของแกดิ สวยงามนะครับ ไม่ธรรมดาเลย เฮียแกบอกว่าแกใช้งานทุกคันนะครับเห็นแบบนี้นะแต่มันจะมี W211 เมื่อกี้ที่ฝุ่นเคลอะหน่อยว่าตอนนี้รถรอซ่อมอยู่นะครับ ผมอยากได้อะคันนั้นอ่ะ เดี๋ยวขอจีบก่อนพวงซ้ายด้วย นะครับ อันนี้มาอีกหนึ่งสถานีเดี๋ยวมารับอีกคันหนึ่งนั่นก็คือ124นะครับเมื่อกี้ขับ Prado มาโคตรนิ่มเลยผมบอกเลย เนียน E34 เกียร์ธรรมดา เดี๋ยวพี่เบนซ์ขับกลับ พี่เบนซ์ชอบขับรถเกียร์กระปุก ดูนะครับ ของดีจากพัทยา เอามาฝากพี่ๆกัน ดูดิ
ส่วนคันนู้นน่ะแข่งโป๊กเลย
ผมไม่รู้จะเก็บตรงไหนเลยเนี่ยรถนะ <laughs> มันไม่มีจุดอะไรให้เรามานั่งเก็บงานเลย อ่ะ สภาพสดๆนะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับ Prado วิ่งไม่ถึง 200,000 โล มาแล้วนะครับ124สภาพสดๆเดี๋ยวให้ดูเลย อ่ะ ขับ Prado แล้ว ไม่อยากขับรุ่นอื่นแล้ว <laughs> นี่124นะครับ
ไปดูข้างล่างอีกนะครับมา
มีอีกครับเฮีย
ดูหน่อย
โอ้โห เดี๋ยวให้ดู
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
เดี๋ยวหลบหน้าเฮียก่อนไม่ให้เห็นเฮียในกล้องก่อนวิ่งมาที่นี่ผมว่าน่าจะรู้แล้วมั้งเนี่ย
เนี่ย เฮียก็มาเลย
<laughs>
มืด
เฮ้ยเฮีย
เชิญ
มีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ
ใช่ฝั่งนู้นจอดได้
อุ้ย
คันนี้ก็ใต้ดิน
คันนี้ที่ซื้อจากผมใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวมีคนได้ยิน คันนี้ซื้อจากผมนะ นี่221โอ้ยโคตรสวย คันไหนนี่อีก
220มือเดียวเหมือนกัน
โอ้โห ผมอันนี้ผมต้องหลบไม่ให้เห็นหน้าเฮียนะเดี๋ยวเฮียมีปัญหากับครอบครัว คันนี้ที่วิ่งไปมาเล ที่ซื้อมาจากผม
ซ้อมผมอยู่
ไปสิงคโปร์
พาไปรู้จัก
เหรอฮะ
ข้างหน้าสองฝั่ง
โอ้โห
สองฝั่งก็ฝั่งละ6คูหา
โรงแรมเฮียแกใหญ่โตมาก นะครับใครมาพัทยามาพักได้นะ ชื่อโรงแรมอะไรเดี๋ยวต้องถามเฮียก่อน
เซเลนโนเทลกับดิบูซี
ชื่ ออะไรนะครับเฮีย
เซเลนโนเทลกับบิดดิบูซี
เซเลนโฮเทลกับดิฟบูซี
ครับ
มาพักได้นะครับผมใช้นามสมมุติให้เฮียแล้วชื่อเฮียอา <laughs> มาถามหาเฮียอานี่คือจบกันเลยนะ แกมีที่จอดรถเยอะนะครับ เฟี้ยวนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้า VIP ผมก็เป็นเจ้าของโรงแรมเยอะนะ มีพี่ปอที่เชียงใหม่ แล้วก็ยังมีเฮียสมชาติ ที่ป่าตองนะครับอันนี้มาติดต่อเฮียอาเลยนะ <laughs>
มีการเก็บโต้คนละอย่าง
นะครับ เฮียอาพาพวกเราไปชมโรงแรมใครจะมาพักได้นะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมอาจจะจัดทริปที่นี่แล้วเรามานั่งคุยกันมีที่จอดรถเยอะอะพี่เบนซ์นะ
เยอะครับเยอะ
เนี่ย
ชมวิว
ดู โรงแรมนะครับทั้งหมดของเฮียอยู่ในละแวกเดียวกันมีทั้งหมด3ที่ โอ้โห ดูดิ เฮ้ยวิวดี เจอแบบนี้เฟี้ยวเลย อ๋อ
มีตัวนี้ได้แล้วได้ตัวแล้ว
เพื่อนๆคนไหนอยากมาพักนะครับ มานะครับพัทยานาเกลือครับ อันนู้นของเฮียครับ
ใช่ไม่อันนี้ของผมอันนี้
อันนี้
1 2 3 4
สี่หลังเหรอ
ใช่1 2 3 4อันนี้ตัวแรก10 กว่าปี
โอ้โห อันนี้อันแรก โอ้โห
อันนี้อันที่สองแล้วนี่ สาม
สุดยอดเลยอ่ะ อยู่เป็นเจ้าชายพัทยา
ตรงไปเลี้ยวซ้ายทะลุไปเลยกระจกแล้วก็เลี้ยวซ้าย
นี่เราลงมาชั้นไหนเนี่ย
ชั้นจี
ชั้น G อ่ะมีไปอีกเดี๋ยวหลบหน้าก่อนเดี๋ยวเห็นหน้าเฮียอานะครับ
ดูหน้าเฮียเบนซ์ก่อนนะ
ดูหน้าเฮียเบนไปก่อน
เอาหน้าเฮียเบนซ์ไปแทนแล้วกัน แหม
<laughs> เราฟังแต่เสียงก่อนเลยเนี่ย
ทำไมเป็นคู่หูกันที่แบบสามคนนี่โห
เฮียเชื่อไหมผมอยู่กันมา20 กว่าปีแล้วกับเบนซ์น่ะ
อืม
รู้จักกันในอู่รถเต่าสมัยวัยรุ่นนะ
โอ้โห ที่
แล้วก็มาทำนี่ด้วยกันอ่ะ
อะไรวะ ไอ้778หรืออะไรดังเหรออู่อันนั้นน่ะ
อ๋อ67เหรอ
67 อ่ะ
67
โอ้ยเฮียยังรู้จักเลยอ่ะ
67ไม่รู้จักเลยว่าไอ้นี่
อันนี้เนี่ยคืออีกโรงแรมหนึ่งเหรอเฮียเฮ้ยโห
ไม่ที่สแกนเข้ามา ขับได้แล้ว
โอ้โหบรรยากาศน่ากินเหล้ามาก โอ้โห
โอ้โหโคตรชิวอ่ะ
นี่คือเป็นอาณาจักรเลยนะครับ ผมรู้แล้วรอบนี้ราชบุรีเสร็จรอบหน้านะครับ meeting พัทยาดีกว่า
โอ้โห
นะครับ
ผมนี่
เรามาอุดหนุนเฮียกัน ก็คือ
เห็นเฮีย
มีลานจอดรถไว้ meeting ข้างบนยังพักได้อีกนะครับมาอุดหนุนเฮียกันโหสุดยอด โอ้โห นี่ลาน meeting ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวรอบนี้ไปราชบุรีก่อนไปหาพี่ทองขาวก่อน บรรยากาศดีนะครับ ซอถามว่าเฮียขาย เรามาให้เท่าไหร่เราชอบรถรุ่นนี้ใช่ไหมนี่ เนี่ย อันนี้ของจริงเลยเนี่ยอันนี้ <laughs> คือเมียดุของจริงเลย ฮะ อ๋อซอจะปล่อยเหรอครับ แล้วผม อ๋อ จะซอจะปล่อยหมดแล้วอ่ะเฮีย
ของรักเฮีย ปล่อยของรักเฮียแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมล็อกคอเฮียตีข่าวเลย
<laughs>
ไม่ให้เฮียเลย ไม่ให้เฮียกินดังไหน เมื่อกี้นี้สมชายเนี่ยพี่ชายผมเนี่ยสมชาย
124นะครับ สภาพมีตำหนิ บ้างนะครับเฮียแกแจ้งมาแล้วนะครับว่ารถมันมีตำหนิหลายรายการนะครับ ก็คือว่ารถคันนี้เนี่ย ซื้อมาให้หลานใช้นะครับหลานเรียนจบแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเป็นรถคันอื่นให้นะครับ อ่ะไม่แพงนะเดี๋ยวจัดให้ถูกๆนะครับ แบ่งกันไปใช้ นะครับ ทีมงานกำลังเอาขึ้นรถนะครับ ให้เห็นสดๆเลยดีกว่า ว่ามันไม่สวยตรงไหน ไม่สวยเหรอเนี่ย ดูภายในดิ แอร์เย็นไหมต้องไปเก็บ อ๋อหน้ามึงมันเลย ก็แสดงว่าแอร์ไม่เย็น มึงลงมาเหงื่อแตกซิกขนาดนั้นไม่น่าถามเนาะ เดี๋ยวไปเก็บระบบแอร์ให้นะครับ มันน่าเกลียดตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตรงนี้ไม่สวยนะ ก็มีบ้างนะครับ ให้เห็นสภาพสดๆเลย นะครับ จัดไปสีมีริ้วรอยตำหนิตามการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆถามว่าน่าเกลียดไหมน่าเกลียดครับ <laughs> มีบางจุดที่น่าเกลียดนะครับเดี๋ยวผมให้ดู จุดน่าเกลียด นี่ไง นะ ก็ไม่ได้ชนแบบเข้าเนื้ออะไรมันแค่ถากๆนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหม นี่ก็มีแตกบ้างนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าจะขายให้ตามสภาพหรือว่าจะเก็บ งานให้แต่ผมไม่เห็นสดๆนะครับ คุณจะได้รู้ว่ารถเวลาเข้า Mega Moto เนี่ย มันเป็นแบบไหน คันไหนสวยก็บอกว่าสวยคันไหนไม่สวยน่าเกลียดก็จะบอกไปตรงๆนะครับ โอ้ยแต่ผมชอบโรงแรมเฮียจังเลยเนี่ยสถาน meeting เนี่ยโอ้โหดูดิ1ตึก2ตึก3ตึก4ตึก ครบนะครับทริปหน้านะทริปนี้ราชบุรีก่อนเดี๋ยวทริปหน้าพามาเที่ยวพัทยาเดี๋ยว กำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ผมขับอยู่ในเจ้า Prado นะครับตอนนี้นะครับโอ้โหมันเป็นรถที่แบบ หลายๆคนอยากได้อ่ะ นะ ใช้งานดีมากนี่นิ่มนวลมากนะครับดูดิ ให้น้องอุ้มขับสไลด์นะครับ เอา124ไปส่วนพี่เบนซ์นะครับจะขับ E34 อยู่ข้างหลัง นะครับ เดี๋ยวผมตรวจเช็คสภาพรถของแต่ละคัน แล้วจะเปิดการขายให้นะครับ ส่วน W124 ผมคงจะเปิดให้ที่ราคาที่ ถูกมากๆนะครับ ถูกมากๆ เพราะรถก็อาจจะมีตำหนิสีบ้างแต่ภายในสวยนะ ส่วน Prado นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ น้องนางฟ้าครับ ผมบอกได้คำเดียวน้องนางฟ้า E34 ก็นางฟ้าครับ เจอกันกทมนะครับ ถึงร้านแบบสดๆร้อนๆเลย
เรียบร้อยฮะ
ทั้งหมด 3 คัน
ใช่ครับ
นะครับ 124 ก็เอาลงแล้วเรียบร้อย
ครับ
นี่เครื่องยังไม่ได้ดับเลยนะ พี่เว้นขับมาเอง E34
เดี๋ยวจะบอกนะใครได้คันนี้ไปโคตรโชคดีผมบอกเลย
เป็นไง ผมเห็นคุณวิ่งฉิวเลยอะ
ครับโอ้โหขนลุกอะขับดีมาก
เหรอ
โคตรดีบอกเลยโคตรดี
เกียร์ธรรมดาไหมนะ
โคตรดี
ผมเห็นคุณวิ่งแบบเฮ้ย
วิ่งดีมาก
นี่มัน 120แล้วนะ
วิ่งดีมากแอร์เย็นช่วงล่างเครื่องโอ้โหเหยียบ เพลินน่ะ140เจ๊บอกพี่แพน140แล้วโอ้โหมันนิ่งจัง
ผมตามคุณไม่ทันน่ะลองคิดดูดิ
นิ่งมาก
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะทำรีวิว ไม่ E34 ก็อาจจะเป็น
ปาโด
พาโดนี่เห็นไหมเพิ่งจอดเลยอะ
ใช่ฮะ
ลงมาคลิปเปิดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ
ครับ
ว่าใครอยากได้คันไหนก็จัดไป
ใช่ฮะ
ในราคาไม่แรงนะครับถูกๆนะครับ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ